เริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลพบุรี จะพาคุณผู้ชมไปโรงนาคาเฟ่ครับไปชมทุ่งดอกปอเทือง ที่กำลังบานสะพรั่งแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ชิมผัดไทยโรงนาทะเลถาดด้วยรสเด็ดโดนใจด้วยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาไปที่โรงนาคาเฟ่ที่จังหวัดลพบุรีครับนี่อยู่ท่ามกลางทุ่งปอเทือง แล้วก็ร้านเขาตกแต่งสไตล์แบบวินเทจนะครับด้วยข้าวของเครื่องใช้แบบโบราณ และก็ปิ่นโต หลายคนบอกว่าเออเอาปิ่นโตมาประดับที่ร้าน ร้านอาหารก็เข้าใจได้ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่ว่า ปิ่นโตเป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้นั่นเอง เออนี่
คือได้สองอย่างเนาะแต่งร้านก็สวยแล้วก็ได้เป็นแรงจูงใจนะเป็นความเชื่อด้วยนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้ของร้านนี้ด้วยนะคะส่วนเมนูเด็ดค่ะไปแล้วใครกินก็ติดใจทุกคนก็คือผัดไทยโรงนาทะเลถาดนี่ค่ะมาเป็นถาดแบบนี้จุใจสะใจแน่นอนเพราะว่าใส่เครื่องเยอะมากใส่กุ้งใส่หอยใส่หมึกแล้วมาพร้อมกับไข่ดาวสามฟองอร่อยจัดจ้านรสชาติแบบอาหารใต้นะเพราะว่าเขาได้สูตรมาจากจังหวัดชุมพรเลยค่ะที่สำคัญคือไม่ได้ใช้น้ำมันผัดเส้นนะอ่ะแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสทุกเมนูเลยค่ะ
ครับผม อืม อืม ครับผมอ่ะไปดูเมนูของเขานะครับ นอกจากผัดไทยโรงนาทะเลถาดแล้วยังมีผัดไทยโรงนาถาด ยังมีผัดไทยกุ้งหวาน ผัดไทยใส่ไข่ ซึ่งเขาใช้ไข่ของเป็ดไล่ทุ่งฟองใหญ่นะครับคุณผู้ชม เรียกว่าใครเป็นสายผัดไทยคุณน่าจะถูกใจเพราะเขามีหลากหลายมาก
อืม
ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทไปจนถึง สามร้อย บาทครับผม
ค่ะสามร้อยก็จะเป็นถาดใหญ่กินได้หลายคนนะกินคนเดียวก็สักห้าสิบบาทกำลังดีเลยค่ะเจ้าของร้านวัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะเรียกว่าคนรุ่นใหม่เลยแหละคุณพิราพรนำเกตแก้วเล่าให้ฟังว่าจบปริญญาตรีมาด้านวิศวะก่อสร้างนะ
อุ้ยไม่เกี่ยวกันเลยนี่
แต่ ถูกคนละโค้งเลยคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะแต่ว่าหันมาเลือกเปิดร้านอาหารกับครอบครัวแบบนี้โดยทางคุณแม่ของคุณพิราพรคือคุณแม่พรหมนัทเนี่ยได้สูตรผัดไทยมาจากคุณป้าอีกทีซึ่งป้าเนี่ยเป็นร้านดังเลยนะอยู่ที่หาดไซรีจังหวัดชุมพรก็เลยเอาสูตรที่ว่าป้าเปิดและประสบความสำเร็จนี่แหละมาลองเปิดขายที่นี่แล้วลูกค้าก็ชอบมากๆเลยนะคะร้านเปิดมาแค่ประมาณสองปีกระแสตอบรับดีมากค่ะดีขนาดไหนเขาบอกว่าตอนนี้สามารถปลดหนี้ปลดสินต่างๆที่เคยมีปัญหากันไปเนี่ยไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็มั่นใจว่าสามารถสร้างความมั่นคงได้ไม่แพ้กับอาชีพอื่นเพราะอย่าลืมว่าเจ้านี้มาพร้อมกับโควิดนะเพิ่งมาได้สองปีเองฟังเสียงเจ้าของร้านพูดถึงที่นี่ค่ะคุณแม่กับลูกสาวคุยกันเลยค่ะ
เออ
แล้วก็คุณป้าให้ไปเรียนมาไปเรียนเพื่อให้มาอาชีพเรามาทำที่นี่ป้าจะพูดพูดว่าผัดไทยเนี่ย ไม่อดตาย ถ้าผัดไทยเป็นผัดไทยเก่งยังไงก็ไม่อดตายมีกินตลอด
หนูคิดว่าก็โอเคนะคะผลตอบรับดีลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้ดูแลน้องสาวให้เรียนต่อจากเราได้นะคะแล้วก็เลี้ยงครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ในอนาคตได้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันไม่ทานผัดไทยมีอย่างอื่นไหมมีครับคุณผู้ชมอย่างเช่นข้าวผัดเจ้าสมุทรรวมทะเล
ค่ะ ก็น่ากินอ่ะ
มีส้มตำก็มีนะ
ก็ชอบชอบ
ลาบทอดก็มีไก่ทอดก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลก็มีแคบปลาก็มีนะครับคุณผู้ชมแคบปลานี่เขาทำเองด้วยรวมทั้งเมนูอร่อยหลากหลายแบบนี้นะครับส่วนผักทางร้านบอกเลยลูกค้าหยิบทานได้ไม่อั้นแล้วก็มีกาแฟสดให้บริการด้วยนะครับอยากชิมของอร่อยนี่คุณอาร์มนริชากมุตโยธินนะจะลงมือทานและคุณผู้ชมนี่รวมทั้งไปเที่ยวกันได้นะฮะถ่ายรูปกับทุ่งปอเทืองร้านนี้ครับโรงนาคาเฟ่อยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเบอร์โทรที่ร้าน
อืม ค่ะ
ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า วันนี้นำมาฝากกันจากลพบุรีครับ
ค่ะนี่กินเสร็จก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปได้เนาะ
นะ
วิวสวยแล้วก็เข้าโครงการแทบทุกโครงการเหมือนกัน
โอ้โห เราชนะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าจะจ่ายผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ได้หมดเลยครับ
ใช่บรรยากาศดีเนาะใครที่ไปเที่ยวย่านนั้นฝากเอาไว้แวะไปเที่ยวกันแล้วก็ผัดไทยอยากลองจริงๆเลยนี่นะนักข่าวเราไปลองชิมมาแล้วนะคะ
ครับผม